สวัสดีครับพี่น้องป้องปายไทยอีสานครับ มื้อนี้ก็ มาเลาะเบิ่งเขาคือเก่า หลังจากที่บ่ได้เลาะหลายมื้อหลายเว้น เนาะ ครับผม สิพามาเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ เขานี่มันมีอยู่สองประเภทครับ โอ้เขานี่มันมีหลายประเภทเด้ แต่ว่าบังเอิญครับก็เลยอยากให้เบิ่งว่านี่ อันนี้เป็นเขาขันภาษานั่นเขาเอิ้นเขาอีเตียอันนี้เอิ้นเขากอของหกครับนี่ของเพิ่นนี่ข้างๆกันนี่สูงเด้ งามคือกันครับ นี่มาเบิ่งของเจ้าของวันนี้ใส่เขาอีเตียปีนี้ เปียงก็ต้องใส่เขาอีเตียเพราะว่าทุกปีครับใส่เขาแบบนี้มันล่ม นี่มันล่มครับนี่ก็เลยใส่นี่ เริ่มสิเป็นออกเป็นห่วงแล้วครับ อืมเห็นบ่นี่ คันสิมาเบิ่งหมายความว่ามาเบิ่งนี่หมายความว่า มันเป็นจะสูบน้ำใส่บ่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ ถ้ามันขาดน้ำไรก็ย่านเม็ดมันหลีบแต่ว่าบังเอิญครับ พื้นดินก็รู้สึกว่าเปียกอยู่เด้ เออมื้อเช้าก็ฝนตกก็นึกว่าสิตกแห้ง เนาะ ก็ถือว่าโอเคใส่ได้ครับ ได้การเลย นี่เบิ่งเอารถนี่ สวยงามพระรามแปดครับแต่ว่ายังมีคอนโดแจมมาอยู่คุณเขาคอนโดกับไหมเขาว่าเขาผสมมา อันนี้ของเพิ่นเขากอขอหกดอกนี่ ของเพิ่นเขากอขอหกนี่ก็งาม ตอนแห่งต้นสูงครับ อันนี้มันเขาอีเตี้ย หาเก้านี่ก็คือว่าต้นต่ำ ย่านมันล่มสุปีมันก็ล่มนั่นแหละก็สิว่า ก็เสียวมาใส่อันเขาอีเตี้ยปีนี้ลองเบิ่ง ถือว่าโอเคอยู่ครับงาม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  ถือว่าได้ใจอยู่ ได้การได้การของเพิ่นก็งามครับสูงเจินเทินพุ่นละนี่อยู่ข้างกันนี่ เจ้าผู้เฮาเจ้าตัวบัดเขา เขาไอ้เตี้ยเนาะ มันคือว่าละเบิ่งเอารถพุ่น ถือว่าไข่อยู่ดอกไป ถือว่าบ่ขี้ไล่ การลงทุนมันก็ลงทุนบ่หลาย หนึ่งเขาก็บ่ได้จ้างคนดำพ่นเอาว่านเอาก็ว่าไป อืม ถือว่าได้การอยู่ดอกครับนี่ หนาดีอยู่ เราก็จะมาเบิ่งว่ามันเป็นตัวมีน้ำ บ่กำลังสิออกเม็ด อืมโอ้ดีเลย ดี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  เห็นว่ามันก็เริ่มล่มนี่ของเพิ่นนี่ แต่มันล่มขึ้นจากน้อยห่วงไงมานี่ก็ ล่มอันนี้มันบ่ล่มแล้วบาดนี้ มันต่ำเด้เตี้ย ปาดโธ่ โอ้คักอยู่นี่ ถือว่าโอเซ่ นี่ถือว่าพื้นมันก็ยังเปียกอยู่นี่ครับ พื้นก็ยังเปียกอยู่ พูดปูก็ได้ พื้นยังเปียกอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่ เนาะ คันพื้นมันส่งแห้งๆแน่เนี่ยประมาณจากวันที่ สุปีนี่ก็ ประมาณวันที่เจ็ดที่แปดปีไก่ก็เจ็ดแปดละเกี่ยว คันมันสิบ่ฮอดพุ่นเนาะก็ต้องเอาน้ำมาใส่จักหน่อยแต่ว่าเบิ่งเหตุการณ์เรามีอยู่น้ำ ให้นี่ยานได้เปล่งออกพุ่นแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบอยู่นี่คันเป็นแบบนี้ ในการอยู่ครับนี่ เออ อ่ะสมมุ่งมั่นปรารถนา เฮ็ดเขาก็ได้เขาคือเพิ่นบ้านล่ะครับ หาเงินก็ได้เงิน เฮ็ดอันใดก็ได้นั่นล่ะ ตามความ สมมุ่งมั่นปรารถนา ใครอยู่เขาก็ได้โอ้ เป็นยังบุญยังท่านมีดอกนาตึ๊บ ไป อันนี้เขากอคอหกเพิ่นดอกนี่ เป็น เขากอคอหกมันก็ต้นสูงเนาะ สูงแล้วก็คันแม่นเป็นห่วงเป็นหยังมาแน่คันถือล่มแน่นิดน้อยนี่ก็ เอาแล้ว ล่มทับกันแล้วบัดนี้ นี่ล่ะเหตุผลมัน เหตุผลมันก็เลยบ่อยาก เอาปานใดเลยเอาเข้าอีเตี้ย นี่ โอ้ได้การได้การ เข้าท่าเข้าท่า เออดีไป อันเป็นนั่น นั่นอยู่หันมัน นี่เพิ่นเอาให้ก้านเพิ่นเอาให้ข้างๆมัน เพิ่นเอาให้ประมาณจากสิบกว่ามัดนี่นั่น มันเลยต้นสูง <laughs> มันเลยเป็นกอของหกผสมอีเตียอยู่ช่วงนี้ แต่ซุมนี้บ่ได้ผสมแล้วนี่ เนาะ โอ้ได้การได้การคุณ เป็นห่วงดีเว้ย เป็นรวงดีจริงๆ อันนี้ที่มันสูงๆว่ายังเข้ากอคอหก หน้า พี่น้องกันนี่แหละเพิ่นเอาให้ ประมาณสิบมัดนี่แหละเขาเรียกว่าดำนี่แซมนี่ มันเลยเป็นจังสี่นี่ มันเลยเป็นในต้นสูงๆเล็กน้อย นี่น้ำข้างหน้าก็งามดีเลยพูดอ่ะ อันนี้ต้นสีสูงๆเล็กน้อยนี่ น้ำก็ยังมีอยู่นี่น้ำ เอา น้ำก็มี ถือว่าผลผลิตปีนี้ก็สิบ่ไข่อยู่บ่เหรอ เบิ่งเหตุการณ์ครับอ้าวพุ่นน่ะนก นก พุ่นน่ะหนาตึ๊ดที่กันล่ะเดี๋ยวเพิ่นก็มาหากินหาอยู่ไปซะละเนาะ เพื่อปากเพื่อท้องไผมัน พามาชมมาพาเบิ่งไปซั่นล่ะครับ พามาเบิ่งมาแง่ง หลังจากที่เริ่มออกห่วงแล้ว <coughs> เขา เราก็อยากมาเบิ่ง อันนี้มันอีกพันหนึ่งเด้นี่ นี่เพิ่นว่า เขียวงูซั่นนี่ อ่าเขียวงู อันนี้ก็บ่เคยใส่ดอกว่าเขียวงูอีกหน้าธงหนึ่งครับเพิ่นนี่ เพิ่นอยู่ข้างกันนี่ นี่ลักแดนนี่ นี่ซุมนี่ สั้นๆเกิดมันก่อคอหกเบิดแล้วนี่ ซุมนั้นอีเตียผสมมา ว่าสิบ่ใส่แล้วล่ะความหมายก็สิคอยอันดำซุ่มที่มันแนวมัน แนวมันตายเนาะ แนวมันห่างเนาะก็เลยมาดำเอาไปมาเพิ่นแล้วมาให้ก็เลยได้ดำใส่ เดี๋ยวก็เป็นสิเด้ ก็บ่เป็นหยังพูดถึงว่าแต่นั้นก็สิเป็นเขาผสมเท่านั้นล่ะ ซึ่งเขาอีเตีย ห้าเก้านี่ ถือว่าตอบโจทย์อยู่ครับปีนี้เบิ่งเหตุการณ์ละนี่ เบิ่งอรรถนี่ ตอบโจทย์มากๆเลย ถือว่าได้อยู่นี่ สมมุ่งมา่ปรารถนาแล้วนี่ โอ้พี่ เบิ่งเอารถพี่น้องเลยพูดอ่ะ อ้าถูก ใส่ปีนี้คักแน่เด้พูดอ่ะ โอ้ฮะ คัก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  บ่หัวตัวบ่หัวดอกนี่ ปุ่นปูอยู่ในน้ำ ปูปลาหน้าน้ำ ต้นมะพร้าว ปุ่นน่ะ โอ้คักคัก อืม ฟังนั้นเพิ่นก็ใส่ก่อคอหก เพิ่นก็ใส่ก่อคอหกของเพิ่นไป นี่หลังจากแล้วให้แล้วนะ เขาขึ้นนั่นแล้วก็ประมาณสิประมาณจักสงกรานต์นี่ก็ว่าได้ เอามาสู่ปลาอยู่นี่ละกินนี่ อยู่นี่เบิดละปลาพุ่นน่ะ โอ้เบิ่งเขาสะออนเขาดิ สะออนบัดนี้หลังจากเขา เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วก็สิ มาใส่บักพร้าวเท่าแล้วบาดนี้ ตัดหญ้าละบัดนี้ ตัดหญ้าเอาปุ๋ยมาใส่บักพร้าวเฮา พร้าวก็งามพี่น้องครับ งามคัก อันนี้อยู่ลุ่มแล้วนี่สวยงามพระรามแปดแล้วนี่ เฮ็ดอันใดเฮาใส่ใจมันแน่คือว่าล่ะ ก็จะได้ผลผลิตที่ตามมา เพิ่นเบิ่งเข้ารถพุ่น โอ้งามงามงาม งามหลายงามหลาย โอ้คักคักคักปีนี้ เอาเราจังมาเบิ่งกันครับตอน ตอนเกี่ยวเนาะ ขอบบุญขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ครับ ช่องน้อยๆ ให้เบิ่งในเรื่องของการ ดำรงชีวิตของพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮานี่ล่ะ ชาวเกษตรกรเท่านั้นทงไร่ทงนาบรรยากาศดีๆสนว่า คลิปนี้ไปก่อนเลยเด้อครับฝากติดติดตามคลิปหน้านำแน่ คลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม